Women's Talk. Women's Talk. Women's Talk.
สนับสนุนโดย ร้านเสริมสวยคามิคามิ สีลมคอมเพล็กซ์ แซ่บแว้ว ร้านอาหารอีสาน เอแบคบางนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะ กับวาไรตี้สนุกๆ ในรายการ Women's Talk ค่ะ
talk สนุกสนุกหลุดหลุดรั่วรั่วแต่มีสาระและความบันเทิงที่จะมอบให้กับทุกๆคนนะคะ และรับรองว่าดูรายการนี้ไม่เอาแน่นอนค่ะ
แน่นอน 11 โมงครึ่งนะ เปิดมาได้เลยเจอกับพวกเราสองคนแน่นอน ทุกวันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชม รายการเรา on air ไปแล้ว 2 สัปดาห์ด้วยกัน
ใช่
คนยังพูดถึงแบบเข้ามาทักเลยนะวันนั้นไปนั่นมาเหรอ พี่อยากไปนู่นจังเลยอย่างงี้
ใช่ นี่มีเพื่อนโบโทรมาถามแล้วไป
ชื่ออะไร ชื่ออะไรเพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนเหรอ ชื่อกิฟ
กิฟต์เหรอ อ๋อ
ถามว่าในชีวิตจริงมีเพื่อนชื่อกิฟไหมไม่มี
มีไหมอ๋อเอาจริงๆเอาเรื่องจริงสิ
<laughs> เอาไปเอาจริงๆมีเพื่อนโทรมาถามว่าเนี่ย
พี่ทราย
พี่ทรายโทรมาถามว่า เฮ้ย ที่เฟยไปปักผ้าโบราณอะ
อ๋อ
ไปปักที่ไหน
พี่ไปปักผ้าโบราณไปปักแบบ
ของขวัญให้คุณแม่อะ
เอกมัยไง
เขาโทรมาถามเลยว่าเฮ้ยอยากไปทำให้คุณแม่บ้างเพราะว่าดูแบบว่าไทยโบหญิงไทยโบราณแบบว่าอยากทำให้คุณแม่เป็นของขวัญเหมือนกัน
ถูกต้อง อ่ะรับรองเลยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรายังมีความสนุกสนาน ความเขาเรียกว่าอะไรสาระความรู้สอดแทรกความสนุกสนานน่ารักน่ารักอย่างพวกเราสองคนเช่นเดิมค่ะ
ใช่แน่นอนยิ่งวันนี้
อืม
ช่วง Talk of the Town
ค่ะ
รับรองค่ะ ว่าจะต้อง
Talk of the Town
Town
ค่ะ
<laughs> ช่วง Talk of the Town วันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะถูกใจคนรักสัตว์แน่นอน โดยเฉพาะใครที่รักน้องแมวเหมียวเหมือนรู้นะ
อืม อืม
เหมือนรู้ ใครรักแมวเหมียวจะต้องชอบที่นี่แน่นอนค่ะ หรือว่ามีพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องใครที่ชอบนะคะ สามารถแนะนำที่นี่ไปให้เขาได้เลยค่ะ
เดี๋ยว นี่กำลังจะพูดถึง Cat Up Cafe อยู่หรือเปล่า
อ้าวใช่เคยไปเหรอเค
search อินเทอร์เน็ต search อินเทอร์เน็ตดู
ยได้ยินเหรอ อ๋อ
เห็นเขาดังอยู่ตอนนี้เลย เพราะกำลังเป็น Talk of the Town อยู่ณตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นทั้งร้านอาหาร เป็นทั้งคาเฟ่สำหรับคนที่รักน้องแมวมากๆ
ใช่
เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันช่วงหน้าในช่วง Talk of the
Town
ช่วง Talk of the Town
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะช่วง Talk of the Town ค่ะโบอยู่ที่นี่เลยค่ะที่ Cat Up Cafe นะคะ วันนี้ทำเสียงมุ้งมิ้งเพราะนี่ไงจะได้เข้ากับเจ้าตัวเล็กๆ ที่เมื่อกี้วิ่งผ่านไปแวบๆนะคะ ก็คือเป็นคาเฟ่สำหรับคนรักแมวโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีกี่ตัวมีอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรที่เราทำในนี้กับเขาได้บ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะโบก็อยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่โบจะเข้ามาตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนต้องทำเหมือนกันเลย สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือเปลี่ยนรองเท้าก่อนค่ะ เพราะไม่งั้นนะคะ เราจะใส่รองเท้าเราเข้ามาสกปรกอาจจะทำให้น้องแมวเนี่ยติดเชื้อโรคได้ค่ะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น slipper แบบนี้ที่ทางร้านมีไว้ให้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามานี่เลยค่ะ ทางร้านจะมีกระเป๋าใสๆแบบนี้ให้นะคะ เรามีสัมภาระอะไรจับใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ น้องแมวอาจจะมาข่วนหรืออยากจะมาเล่นกับเราโดยการที่มาเล่นของของเราก็ได้ ฉะนั้นการใส่ของเข้าไปในถุงแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ของของเราเนี่ยไม่โดนข่วนหรือว่าถูกเล่นนั่นเองนะคะ และที่สำคัญมากๆเลยก่อนเข้ามาค่ะก็คือ เราจะต้องล้างมือฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ด้วยสบู่แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ พอเสร็จครบ3 step เท่านั้นแล้ว ก็สามารถเข้ามาเล่นกับน้องแมวได้เลยค่ะ โอ้ยตอนนี้อยากไปเล่นกับน้องแมวแล้วเห็นน่ารักเหลือเกิน เดี๋ยวไปเล่นกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ และเมื่อเราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลามาเล่นกับน้องแมวแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเวลาเราเล่นกับน้องแมวนะคะ เราก็จะต้องเล่นกับเขาบางๆเบาๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาตัวเล็กกว่าเราตั้งเยอะใช่ไหมคะ เล่นกับเขาแรงๆเขาก็อาจจะบาดเจ็บได้ค่ะ ห้ามอุ้มเขาขึ้นมานะคะ เพราะว่าเรายังไม่คุ้นกับเขา อย่าอุ้มหรือว่าอย่าเกาท้องเขาค่ะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่คุ้นกับเราเนี่ย เขาอาจจะข่วนเราได้ใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เนื่องจากที่นี่เป็นคาเฟ่แน่นอนค่ะ เราสามารถสั่งอาหารหรือว่าสั่งเครื่องดื่มมาดื่มมาทานกันได้ค่ะ แต่ว่าคนก็ทานของคนไปนะคะ แมวก็อยู่ส่วนแมวไม่ต้องไปให้อาหารเขาค่ะ เพราะว่าน้องแมวเหมียวนะคะ มีส่วนอาหารของเขาที่อยู่ในนี้เหมือนกันนะ มีมุมของเขาไว้ทานเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาอยู่อิ่มหนำสำราญอิ่มฟรีสบายแล้ว ไม่ต้องไปให้อาหารเขาเพิ่มนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องแมวตัวไหนนี่กำลังพักผ่อนอยู่นะคะ แมวเหมือนคนค่ะ ต้องการ beauty sleep อย่าไปปลุกเขานะคะ อย่าไปรบกวนเวลาพักผ่อนของเขาค่ะ ให้เล่นกับตัวอื่นๆ ที่เขากำลังตื่นแล้วอยากจะเล่นกับเราแทนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Cat Up Cafe ที่นี่ โอ้โห แมวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บอกว่าต้องถูกใจคนรักแมวแน่ ๆ เลย แต่ว่าที่นี่ไม่ได้เหมาะแค่สำหรับคนที่รักแมวอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลองเลี้ยงแมวหรือว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันชอบแมวฉันรักแมวจริงหรือเปล่า อยากลองมาใช้ชีวิตอยู่กับน้องแมวดูสักพักหนึ่งนะคะ ลองมาที่นี่สักวันสองวันดูนะคะ น่าจะรู้ค่ะว่าเราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับเขาสามารถเลี้ยงดู take care เขาได้หรือเปล่าค่ะ ใครที่อยากมาที่นี่นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ สามารถนั่ง BTS แล้วมาต่อ BRT ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็มาได้เลยค่ะ
เป็นไงน่ารักอะ
น่ารักนะ
แมวแต่ละตัวนี่น่ารักมากนี่ขนาดไม่ค่อยชอบแมวนะเนี่ย
เออเหมือนกันพี่เหมือนกันไม่เคยเลี้ยงแมวแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบรักแมวอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
พอเข้าไปที่นี่รู้สึกแบบหลงเลยอะแบบแมวบางตัวน่ารักมากทำตาแบวใส่อะไรอย่างนี้
แมวนี่โหเป็นล้านตัวเลยนะ
โอ้โหเยอะไป
เฮ้ย ชอบกินผักหรือเปล่า
ผักเหรอชอบแล้วก็ไม่อยากจะมองว่าจริงๆชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ ยังไง
ภูมิใจมากคือเห็นป๊อปอายดูป๊อปอายกินผักขมอยากกินผักขมบ้างอะไรอย่างนี้แล้วยิ่งผู้ใหญ่ยอกินผักเก่งยัดใหญ่เลยเป็นเด็กบ้ายอชอบคำชม
โชว์เลย แล้วชอบกินผักที่ตัวเองปลูกเอง
ปลูกเองชอบนะแต่ว่ายังไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยปลูกปลูกเป็นแต่ถั่วงอก
ปลูกโอ้ปลูกไม่เป็นเลยถั่วงอกนี่ง่ายมากเลยชวนหนึ่งมันก็โตแล้ว
ใช่แต่อย่างอื่นปลูกไม่เป็น
อันนี้นี่อยากจะบอกเลยว่าเดี๋ยวเฟิร์นจะแนะนำพี่โบไปที่ที่หนึ่ง
อืม อืม
เขาจะสอนพี่โบปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก
อ่ะเหรอ
ใช่ใช่
ดีดีดีจะได้ไปปลูกเองกินเองจะได้มั่นใจว่าไร้สารพิษแน่นอน
ใช่ ใช่ ปลอดสารพิษแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยว่าอย่างเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยเขาแนะนำไงว่าจะเลือกผักเนี่ยต้องเลือกที่มีหนอนกินถึงจะกินได้เพราะว่าหนอนกินได้เราก็ต้องกินได้
อ่าใช่ แสดงว่าไม่มียา อืม
สมัยนี้หนอนเนี่ยกินกระหล่ำไปครึ่งอันแล้วครึ่งหัวเลยครึ่งหัวให้เรากินแต่อันนี้พี่โบสามารถดูแลเองได้ผักที่พี่โบปลูกเอง
ไป น่าสนใจ
จะเป็นยังไงช่วงหน้าไง
Passion ของเราในวันนี้นะคะก็คือเราจะมาโอ้โหเห็นผักรอบตัวแบบนี้แน่นอนค่ะเราจะมาปลูกผักกันค่ะ
สนับสนุนโดย The Secret Plus
อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วที่เฟิร์นบอกว่าเฟิร์นจะพาพี่โบเนี่ยแนะนำให้พี่โบเนี่ยไปเจอกับพี่ท่านหนึ่งที่เขาจะสอนพี่โบปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก
อืมอยากไปละ
อยากไปยัง
ไปเลยไปเลยไปเลยดีกว่า
ไปเลยก็จะมานั่งทำไมก็ลุกไปสิ เออโชคดีโชคดีนะ
ไม่ห้ามหรอ
ไม่ห้ามไปเลย
ช่วง Passion
Passion ของเราในวันนี้นะคะก็คือเราจะมาโอ้โหเห็นผักรอบตัวแบบนี้แน่นอนค่ะเราจะมาปลูกผักกันค่ะผักสวยๆแบบนี้จะปลูกแบบธรรมดาก็ไม่ได้นะคะวันนี้เราจะมาปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกกันค่ะแต่ว่าโบเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนนะคะก็อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกเนี้ยมันคืออะไรแล้วก็แตกต่างจากการปลูกแบบธรรมดายังไงวันนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าเรามี expert นะคะมาอยู่กับเราด้วยค่ะ เราไปถามเขากันเลยนะคะแหมแต่อยากจะเอากลับบ้านไปสัก ต้นสองต้นนะคะเนี่ยสวยงามเหมือนผักปลอมมากเลยค่ะน่ากินมากๆเลย กินต้นไหนก่อนดี และตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญหรือว่า expert ของเราแล้วล่ะค่ะ พี่นัทคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ผักสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เยอะจนเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าอยากชิมอันไหนก่อน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ ขอถามพี่นัทก่อนเลยค่ะว่าจริงๆ หลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินคำว่าผักออร์แกนิกมาก่อนใช่ไหมส่วนใหญ่น่าจะเป็นที่ได้ยินมากกว่า
ครับผม
แต่ไฮโดรโปนิกส์กับออร์แกนิกนี่มันแตกต่างกันยังไงคะ
ไฮโดรโปนิกก็คือเป็นผักที่ไร้สารเหมือนกันแต่ยกขึ้นมาปลูกบนรางปลูกแต่ผักออร์แกนิกเนี่ยปลูกในดินก็ได้แต่ต้องเป็นผักที่ไร้สารไร้สารเคมีไร้ยาฆ่าแมลงทั้งหลาย
ค่ะ แต่ว่าผักไฮโดรโปนิกนี่คือต้องปลูกบนรางเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีอุปสรรคในการปลูกไหมคะ กว่าจะได้เป็นต้นสวยๆแบบนี้ค่ะ
อุปสรรคมันอยู่ที่แต่ละฤดูกาลมันไม่เหมือนกันอย่างสมมุติหน้าร้อนผักก็จะโตช้า
ค่ะ
จะใช้ระยะเวลามากหน้าฝนก็ผักก็จะช้ำง่ายอะไรง่ายเราก็จะต้องมีสแลนปิด
อ๋อนี่คือที่เห็นนี่คือเป็นสแลนไว้ปิดสมมุติว่าถ้าฝนตกใช่ไหมคะ
อา คือ ใช่ไว้ปิดไว้เปิดใช่ๆ
เอาคืออันนี้สงสัยส่วนตัวว่าไฮโดรนี่แปลว่าน้ำใช่ไหมแสดงว่าผักมันต้องแบบชอบน้ำในระดับหนึ่งถ้าโดนฝนมากก็ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้เกินไปครับ
อ๋อ เยอะเกิน
ฝนกระแทกจะช้ำง่ายอะไรง่าย
ช้ำก็ไม่สวยแบบนี้
ใช่จะดีที่สุดคือหน้าหนาวเพราะเป็นเขาเป็นผักเมืองหนาว
อืม แล้วจำเป็นจะต้องเป็นผักเมืองหนาวที่จะมาปลูกไหมคะ หรือว่า
คือผักไทยก็ได้ครับแต่ทีเนี้ยว่าผักไทยอะคือการผลิตเนี่ย ส่วนมากจะไม่นิยมกันเพราะว่าผักไทยราคาถูกและ
อืม
ราคาเขาจะไม่นิ่ง
อื
ไม่เหมือนผักไฮโดรโปนิกพวกนี้
ม คือถ้าเกิดเอาไปขายก็ไม่คุ้ม
ใช่ไม่คุ้มทุนครับ
ค่ะ ผักไฮโดรโปนิกนี่มีกี่ชนิดคะ มีอะไรบ้างคะ
ของผมนี่จะมีอยู่ประมาณ5-6ชนิด ก็จะมี Green Oak มี Red Oak Red Coral Finlay Cos แล้วก็ Red Radish Red ปัตตาเวียครับ
อืซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผักที่เราเห็นในจานสลัดทั้งนั้นเลยเป็นผักที่เรากินได้ทุกวัน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ดูยิ่งเห็นแล้วก็ยิ่งสดชื่น เห็นแล้วแบบอยากกินเข้าไปรู้สึกว่ากินแล้วต้องสุขภาพดีแน่นอน พี่นัทคะอะไรคือข้อดีของการปลูกผัก หรือว่าบริโภคผักที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกคะ
ผักตัวเนี้ยเรายกขึ้นมาจากดินคือความสะอาดมันจะไม่มีสารพิษใดๆถ้าเราปลูกกับดินเนี่ยสารพิษจะเยอะ
อื
จะมีสิ่งเจือปนมีอะไรเยอะไฮโดรโปนิกก็คือเป็นทางเลือกชนิดหนึ่งที่ให้คนเลือกขึ้นมาปลูกบนนี้และทานได้ดีครับ
ม โอ้โห ฟังสรรพคุณมามากมายขนาดนี้แล้วนะคะ ชักอยากจะไปปลูกเองที่บ้านซะแล้วค่ะพี่นัทเดี๋ยววันนี้รบกวนพี่นัทช่วยสอนบนนี้นึงได้ไหมคะว่าจะปลูกยังไง
ได้เลย ได้เลยครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปปลูกกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะมาปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกส์กันแล้วใช่ไหมคะพี่นัทขั้นตอนมียังไงบ้างคะตอนนี้นี่ข้างหน้าเราเต็มไปหมดเลยค่ะ
อุปกรณ์ก่อน นี่จะเป็นผงปลูกนะ
ค่ะ
เรานำเข้าจากออสเตรเลีย แล้วก็จะมีถ้วยปลูก แล้วก็ถาดปลูก นี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ก็จะมี2ชนิด อันนี้อย่างไม่เคลือบ อันนี้อย่างเคลือบ อย่างเคลือบก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นเม็ดอย่างเงี้ย เคลือบโดยดินมาแล้ว นี้จะหยอดง่าย
แล้วเราต้องหยอดยังไงคะ
น้องลองหยอดอยู่ หยอดใส่ไปในถ้วยนั่นเลย
ถ้วยละเม็ด 1 เม็ดนะคะ
ถ้วยละ1 เม็ด ครับ
ตรงไหนก็ได้ใน
ตรงไหนครับ ตรงไหนก็ได้โอเค
นี้เลยใช่ไหมคะ
โอเค อันนี้พอหยอดเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมีเหล็ก เพื่อจิ้มมันลงไปเนี่ย ให้เม็ดมันจมลงไป สักประมาณ 2 มิลลิเมตร อยู่ประมาณนี้ ถ้าลึกไปแล้วอ่ะ มันจะระเบิดตัวไม่ได้ มันก็ จะเน่า เปียกน้ำจะเน่า แต่ถ้าเกิดเราไม่กดมันอ่ะ มันจะลอย พอระเบิดตัวมารากจะลอย มันก็จะไม่ขึ้นเหมือนกัน อันนี้พอเราหยอดเสร็จอะไรเสร็จแล้ว นี้เราก็รดน้ำ
ค่ะ
ด้วยโบรดน้ำ เราแรกเลยนะรดให้ชุ่มนะวิ่งสัก3เที่ยวโดยโบรดน้ำ นี่พอรดเสร็จแล้วก็มันจะอยู่ก็บนเนี้ยเขาเรียกอนุบาล1ก็จะอยู่ประมาณ15วัน เนี่ยพอ15วันแล้วมันจะโตขนาดเนี้ย
อ๋อเป็นอย่างนี้เหมือนถั่วงอกตอนเราปลูกถั่วงอกตอนเด็กๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ นี่จะขึ้นเกือบ 100% เลยใช่ไหมเพราะว่าเราหยอดดี
ค่ะ
พอหลังจากเนี้ยนี่15วันแล้ว มันก็จะไปสู่อนุบาล2พออนุบาล2มันก็จะเริ่มกินปุ๋ยแล้ว เราจะให้ปุ๋ยเพื่อเดินน้ำสู่ระบบ
อ่า
เราก็จะไปหยอดตามหลุมตามหลุมตามราง
ค่ะ
พอหลังจากนี้อยากจากอนุบาล2อีก15วันก็มาขึ้นสู่โต๊ะปลูก
โต๊ะนี้ข้างหลังเลย
ใช่ใช่นี่คือเป็นโต๊ะปลูกแล้ว เอ๊ะ
ค่ะ
กินปุ๋ยจริงแล้วตอนนี้
แล้วพออยู่ข้างหลังนี้เราต้องรดน้ำยังไงคะ
ไม่ต้องครับ มันจะมีน้ำเดินอยู่ในระบบ
อ๋อคือซื้อระบบมาคือเป็น่แบบนี้เลย
ใช ใช่ใช่
แล้วอะไรแล้วถ้าอยากทำเองที่บ้านนะคะพี่นัท
มันจะ ถ้าอยากทำเองที่บ้านก็ได้ มันจะมีโต๊ะเล็กๆโต๊ะเมตร50 2 เมตรอะไรพวกนี้ก็อยู่ใน8ราง8รางจะประมาณ2 เมตรก็อยู่ประมาณที่ประมาณ 5,000 บาท
แต่คือเป็นโต๊ะพร้อมระบบน้ำเนิ้มอะไรมาพร้อมหมดเลยมี
นะ ใช่ มีหมดเลยมีปั๊ม มีอะไรทั้งหมด มีโครงหลังคา
อ๋อ
มีอะไรเสร็จ
ก็ถือว่าคุ้มกับการลงทุน
คุ้ม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะถ้าใจรักออกมาสวยงามออกมาดีแบบนี้แน่นอน
ใช่ ใช่ใส่ใจทุกอย่างทำได้หมด
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นัทมากๆเลยนะคะสนุกมากๆแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะแบบกลับไปปลูกผักไฮโดรโปนิกส์กันบ้างก็ต้องขอบคุณพี่นัทมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกส์ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะคะลองเลยเริ่มวันนี้ได้เลยค่ะรีบออกไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็รีบมาปลูกกันเลยนะคะแต่ว่าก่อนที่โบจะเริ่มปลูกนะคะขออนุญาตเก็บผักไปฝากคนที่บ้านก่อนนะคะเพราะว่าผักที่นี่นี่มันช่างสวยงามยั่วยวนตายั่วยวนท้องเหลือเกิน ขอตัวก่อนนะคะ
เป็นยังไงพี่โบปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยมันยากไหม
ไม่ยากเลยจริงๆ แค่เริ่มต้นตอนแรกที่เรา set up แค่นั้นแหละแล้วหลังจากนั้นก็ง่ายละ
อืม โอ้โห
จริงๆก็อยากให้ทุกคนที่บ้านลองทำกันดูนะคะเพราะว่าเราจะได้ผักที่ปลอดสารพิษแล้วก็กินเองแบบสบายใจ
เออดีอ่ะ ถูกต้องกินเองสบายใจใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยพื้นที่ก็ใช้ไม่ได้เยอะเลยเนี่ยหลังบ้านก็ทำได้หมดเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
ดูดีมากกิจกรรมนี้ดูดีแต่กิจกรรมต่อไปเฟิร์นว่าก็ดูดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่อะไรรู้ไหม
ทำอะไรทำอะไร
ทำให้เราดูดีไง
ทำให้เราดูดีเหรอ
ทำให้เราสวยน่ารักเลยแอปเบลจุงเบยคิกขุ
แบบนี้ ต้องเป็นช่วง Beauty Secret แน่นอน
รู้ได้ยังไงอะ
<laughs> คือแค่แบบเกี่ยวกับความสวยความงามก็รู้แล้วป่ะฉลาดมาก
เยอะจริงๆเยอะสิ่งฉลาดมากอาจจะฉลาดมากขนาดไหนสวยงามขนาดไหนติดตามช่วงหน้าค่ะ
วันนี้พี่มัตซี่มี trick เด็ดๆในการลงรองพื้นมาแชร์ให้สาวๆได้รู้กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้หน้านางแบบก็พร้อมแล้วนะคะ อุ๊ยตาย
พี่โบ พร้อมหรือยังกับช่วง Beauty Secret เนี่ย
พร้อมมาก
พร้อมนะ
ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ จะเล่นใหญ่ทำไม
นั่นสิเตือน
เอาใหม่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 
นับด้วยดินับด้วยเอาใหม่ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลย
ชมกันเล ย
ช่วง Beauty Secret.
สวัสดีค่ะ พบกับพี่มัตซี่อีกแล้วนะคะ ในรายการ Women's Talk ช่วง Beauty Secret นะคะ วันนี้พี่มัตซี่มี trick เด็ดๆในการลงรองพื้นมาแชร์ให้สาวๆได้รู้กันอีกแล้วนะคะ ว่าลงยังไงให้หน้าดูเนียนขึ้น ตอนนี้หน้านางแบบก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อุ๊ยตาย หน้านางแบบเหมือนผ่านสงครามมาเยอะมากเลยอ่ะ มีทั้งหลุมสิว มีทั้งสิว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ด้วยมนต์มายาของมือพี่มัตซี่จะเสกให้นางแบบสวยภายในทันตา ก่อนอื่นนะคะพี่มัตซี่อยากจะขอแนะนำรองพื้นให้สาวๆได้รู้จักกันว่ารองพื้นมีกี่ประเภทรองพื้นมีสูตรน้ำแล้วก็สูตรมัน แต่พี่มัตซี่อยากแนะนำให้สาวๆใช้สูตรน้ำดีกว่าค่ะ เพราะว่าสูตรมันถ้าเกิดโดนแสงแดดแล้วเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราไหม้สูตรน้ำที่พี่มัตซี่ขอแนะนำในวันนี้คือ นี่เลยรองพื้นสูตรน้ำสีขาวสุดแล้วก็สีเข้มสุด เรามาดูกันนะคะว่าพี่มัตซี่ทำยังไง เริ่มโดยการ warm รองพื้นบนหลังฝ่ามือนะคะ warm ไปนะคะสาวๆ การ warm รองพื้นบนฝ่ามือเนี่ยทำให้รองพื้นมันแตกตัวขึ้นแล้วก็ผสมกันดีขึ้นนะคะ ทำไมพี่มัตซี่เลือกใช้แปรง เพราะว่าแปรงเนี่ย จะลงรองพื้นได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ลงรองพื้นเป็นตัวที จากนั้นบนโหนกแก้ม แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ ตรงคางค่ะ หลังจากนี้เราก็เกลี่ยเบาๆนะคะ บนใบหน้าให้ทั่วใบหน้า การเกลี่ยรองพื้นให้เร็วเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะไม่งั้นรองพื้นจะแห้งก่อนที่เราจะทำเสร็จนะคะ เรายังไม่ต้องสนใจหลุมสิวหรือว่ารอยแผลเป็นบนใบหน้าก่อนนะคะสาวๆแค่เกลี่ยให้มันทั่วก่อน นอกจากนี้พี่มัตซี่มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งคือฟองน้ำช่วยในการซับความมันของรองพื้นมาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงค่ะ เราซับเบาๆนะคะสาวๆ พี่มัตซี่อยากจะฝากอีกนิดนึงการลงรองพื้นต้องลงให้ถึงไรผมข้างหูนะคะสาวๆ หลังจากลงรองพื้นเสร็จแล้วหน้านางแบบยังมีรอยสิวอยู่พี่มัตซี่อยากจะบอกว่าให้เอารองพื้นสีเข้มสุดแต้มบนรอยแผลเป็นและหัวสิวนะคะสาวๆมาดูกันนะคะว่าทำยังไงโดยเราเอาหัวแปรงที่ลงรองพื้นนิดเดียวป้ายบนรอยสิวนะคะ สาวๆไม่ต้องกังวลนะคะว่าทำไมสีมันเข้มกว่าปกติ หลังจากนั้นพี่มัตซี่จะใช้ฟองน้ำในการกดลงบนรองพื้นแล้วก็ปกปิดรอยแผลเป็นมาดูกันเลยพี่มัตซี่ทำยังไงนะคะ กดแช่เอาไว้นิดนึงนะคะสาวๆ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ จะสังเกตได้นะคะว่าหน้านางแบบยังไม่สม่ำเสมอต่อไปมาดูกันนะคะว่าพี่มัตซี่จะลงยังไงให้หน้าดูสม่ำเสมอกันโดยการเลือกรองพื้นสีขาวนะคะสาวๆลงตรงโหนกแก้มก่อนนะคะ กดลงไปเบาๆ แค่นี้นะคะเพื่อรีมาร์กไว้ว่าเราจะเกลี่ยยังไง จะสังเกตได้ว่านะคะสาวๆ หลุมสิวรอยสิวก็เริ่มหายไปแล้วหน้าก็เริ่มเนียนขึ้นแล้วค่ะ ขาดอีกนิดนึงพี่มัดจะใช้ฟองน้ำในการซับความมันส่วนเกิน เสร็จแล้วค่ะสาวๆ เห็นไหมคะว่าหน้านางแบบเนียนขนาดไหน
อะไรกันเนี่ยพี่โบเราคุยกันมาแป๊บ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 หมดเวลาอีกแยะ
ก็แน่นอนคนเรากำลังเพลิดเพลินกำลัง enjoy กับสิ่งที่ทำเวลาก็ผ่านไปเร็วสิ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่ารายการของเราเนี่ยจะมีเรื่องดีๆ และความสนุกสนานมามอบให้กับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ที่นี่ทาง True4U 11:30 ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ทุกสัปดาห์เลยนะกับรายการของเรา Women's Talk ค่ะ Talk สนุกสนุกหลุดหลุดรั่วรั่วกับพวกเราสองคนเหมือนเคย
ใช่แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ได้แล้ว เย้ เย้